ยี่สิบ แคปชั่นคำคม แรงบันดาลใจ การทำงาน ความสำเร็จ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาแคปชั่นคำคม แรงบันดาลใจในการทำงานและความสำเร็จ ไว้โพสต์เตือนใจตัวเองในวันที่ท้อเหนื่อย หรือกำลังมองหาคำคมเกี่ยวกับความสำเร็จไว้โพสต์ลงโซเชียล วันนี้มี ยี่สิบ แคปชั่นคำคม แรงบันดาลใจ การทำงาน ความสำเร็จมาแชร์ค่ะ ในการทำงานตามเป้าหมาย เรามักจะมองคนที่สำเร็จเพื่อเปรียบเทียบกับตัวเราเอง จนลืมไปว่าคนที่เราควรเปรียบเทียบด้วยนั้นควรเป็นตัวเราเอง ในเมื่อวานนี้ถ้าเราเก่งกว่าตัวเราเอง เมื่อวานนี้คิดว่าเราชนะแล้ว คำคมข้อที่หนึ่ง อย่าเปรียบเทียบบทที่หนึ่งของคุณกับบทที่ยี่สิบของคนอื่น คนที่คุณควรจะเปรียบเทียบด้วยคือตัวคุณเองค่ะ สอง ความสม่ำเสมอย่อมดีกว่าหักโหม สาม คุณไม่มีทางที่จะไปถึงเป้าหมาย ถ้าคุณหยุดเพื่อที่จะโยนหินใส่หมาทุกตัวที่เห่าคุณ สี่ สิ่งที่คนอื่นพูดถึงคุณ มันไม่ได้หมายถึงตัวคุณจริงๆ แต่มันหมายถึงตัวคนพูดเอง ถ้าคนอื่นบอกว่าคุณทำไม่ได้ มันไม่ได้หมายความว่าคุณทำไม่ได้ แต่มันหมายความว่าคนที่พูดนั่นแหละที่ทำไม่ได้ ห้า สิ่งที่ไม่ได้เริ่มในวันนี้ ก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้ในวันพรุ่งนี้ หก ไม่มีวันนี้เป็นครั้งที่สอง ดังนั้นจงทำเป้าหมายของคุณตั้งแต่วันนี้ให้ดีที่สุด เจ็ด ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ คุณคิดถูกทั้งสอง แปด คุณสามารถเป็นหนึ่งในล้านได้ ดังนั้น คุณอย่ายอมแพ้เด็ดขาดไม่ว่าคุณจะทำอะไร คนที่ประสบความสำเร็จไม่ยอมแพ้ คนที่แพ้มักไม่ประสบความสำเร็จในการทำเป้าหมายของเราก็เช่นกัน อย่ายอมแพ้ เก้า อย่า อย่ายอมแพ้ สิบ สองสิ่งที่คุณจะทำได้กับเป้าหมายคือ ทำเต็มที่ หรือไม่ก็ไม่ทำมันเลย สิบเอ็ด ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน สิบสอง มันไม่มีคำว่าพยายาม มีแค่ทำหรือไม่ทำ สิบสาม จงคิดว่าเราทำได้ อย่าคิดว่าเราจะแพ้ เมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรคต้องคิดว่าเราจะสามารถผ่านมันไปได้ เพราะความคิดจะกำหนดชีวิตคุณ สิบสี่ คนทั่วไปจะลงมือทำเฉพาะเวลาที่อยากทำ แต่คนสำเร็จจะลงมือทำทั้งเวลาที่อยากทำหรือไม่อยากทำก็ตาม คิดว่าหลายคนพยายามหาเหตุผลเพื่อที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ๆ และรอความพร้อมเพื่อที่จะลงมือทำ แต่วิธีที่ง่ายที่สุดที่จะลงมือทำคือทำทันที สิบห้า วิธีที่ง่ายที่สุดในการเริ่มต้นคือ ลงมือทำทันที สิบหก จงทำงานในความเงียบ แล้วให้ความสำเร็จส่งเสียงแทนคุณ สิบเจ็ด สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องทำตามความฝันของคุณ แม้คุณจะรู้สึกกลัวก็ตาม สิบแปด เคล็ดลับความสุขคือทำในสิ่งที่รัก เคล็ดลับความสำเร็จคือรักในสิ่งที่ทำ สิบเก้า จงยอมรับเมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นในชีวิต และจงเรียนรู้ที่จะก้าวต่อไปสู่สิ่งใหม่ ยี่สิบ เดินช้าได้แต่จงอย่าเดินถอยหลัง ยี่สิบเอ็ด โฟกัสที่เป้าหมายตัวเองเท่านั้น แต่ไม่ต้องโฟกัสที่คนทำร้ายคุณ